อาหารที่เราทุกคนกินในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นอาหารที่ทำให้ใครอีกคนมีความสุขหรือเศร้าก็ได้ แซนด์วิชจากร้านปิกนิกบาสเก็ต จึงปรุงรสจากความรู้สึกและเรื่องราวในความทรงจำ ประกบด้วยความอ่อนโยนของขนมปังเพื่อส่งต่อความนุ่มฟูให้ลูกค้าทุกคนที่มาเยือน เพราะแซนด์วิชร้านนี้มีรสชาติที่ใครสักคนเคยกินที่ไหนสักแห่งในช่วงเวลาหนึ่ง พวกมันกลายเป็นแซนด์วิชที่วางเรียงอยู่ในร้าน และรอวันที่จะได้พบกับใครสักคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับเราใน Pood Mai Keng Podcast นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาพบกันในซีรีส์ของ Book Review ซึ่งก็เป็น episode ที่ 19 แล้วเนาะ ก็ใน Book Review episode นี้นะคะ เราก็ได้นำหนังสือที่มีชื่อว่า รับแซนด์วิชไข่เพิ่มพลังใจหน่อยไหมคะ มารีวิวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ซึ่งเล่มนี้เนี่ย ตอนที่เราเห็นบนชั้นหนังสือเนี่ย เรารู้สึกว่าหน้าปกสวยมาก ทำให้อยากแบบกินแซนด์วิชเลย และคิดว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเนาะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว เลยคิดว่าลองเอามาอ่านดูละกัน และตัวหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็น่าจะเพิ่งออกมาได้ไม่นานด้วย เรื่องรับแซนด์วิชไข่เติมพลังใจหน่อยไหมคะ เขียนโดยคุณทานิมิซึเอะ ซึ่งก็จริงๆก็ตามแนวที่เราคาดหวังไว้เลย ก็คือเป็นเรื่องสั้น 5 เรื่องที่แซนด์วิชเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ ซึ่ง 5 เรื่องนั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องแซนด์วิชไข่ม้วน แซนด์วิชแฮมผัดกะหล่ำปี แซนด์วิชไก่อบ แซนด์วิชคอรเกะ แซนด์วิชแกงกะหรี่สีเหลือง ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างอบอุ่นเลย แต่เราเนี่ยไม่อยากรีวิวแบบสปอยเนื้อหาในหนังสือเยอะ ก็เลยอาจจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับแต่ละบทของหนังสือ และนำข้อคิดต่างๆที่เราคิดว่ามันน่าสนใจเนี่ยจากหนังสือนะคะ มาสรุปให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้กันก่อนดีกว่า ก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ จริงๆเป็นแนวแบบ fiction เนาะ แต่เป็นเรื่องสั้นมากกว่า ซึ่งถ้าใครหลายๆคนได้อ่านหนังสือ ของ คนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลีเนี่ย เขาก็จะเป็นแนวนี้ซะส่วนมากเลย ที่เราได้อ่านนะคะ เพราะว่าแบบมันทำให้อ่านง่ายและน่าติดตามมากๆ แต่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าการเชื่อมโยงระหว่าง บทต่อบทเนี่ยมันค่อนข้าง smooth และมันแบบเข้าถึงไม่ยาก แต่ก่อนเราเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นของเกาหลี จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย อ่านแล้วไม่ค่อยเก็ตว่าเขาจะสื่อถึงอะไร แต่ในเล่มนี้เนี่ย มันเหมือน จับ point ที่เขาอยากจะบอกเราได้ง่ายกว่า ในเรื่องนะคะ ก็ตามหน้าปกเลยว่าจะเป็นร้านแซนด์วิชเนาะ ตัวร้านแซนด์วิชเนี่ย ก็จะตั้งอยู่ใน ถ้าเราแบบจินตนาการได้นะคะ คือมันจะเป็นอยู่เหมือน feel เหมือนหัวมุม แล้วหน้าร้านนะคะ ก็จะหันไปทางสวนสาธารณะ ซึ่งบรรยากาศมันจะดีมากๆ แล้วเวิ้งนั้นนะคะ ก็จะเป็น พื้นที่ของคนทำงานซะส่วนมากเนาะ ซึ่งการขายแซนด์วิชในเวลาแบบเช้าๆเนี่ย ก็ค่อนข้างจะขายดี เพราะว่าเป็นอาหารที่แบบ กินง่าย ซื้อเร็วเนาะ แต่ว่า ความพิเศษของแซนด์วิชนะคะ ก็คือตัวไส้ของแซนด์วิช ตัวไส้เนี่ยมันไม่ใช่แบบไส้แฮม ไส้ไส้กรอก ไส้แบบ น้ำสลัดปูอัดอะไรแบบนี้ แต่มันเป็นไส้อย่างเช่น ไส้โคโรเกะ ไส้แกงกะหรี่ ไส้แบบ ไข่ม้วนสีชมพูอะไรแบบนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งพอเราอ่านเนี่ย มันมีความแบบ เฮ้ย มันน่ากินอะ มันยังไม่มีใครทำสิ่งพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่ามันก็ทำไม่ง่ายเหมือนกัน แต่คิดว่าในทางญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีคนทำขึ้นมาแล้วเนาะ เพราะไม่อย่างนั้น ไม่รู้ว่าผู้เขียนจะเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนเนาะ ก็ในเรื่องนะคะ ตัวร้านแซนด์วิชเองเนี่ยก็เป็นร้านที่ไม่ใหญ่ แต่ว่าก็จะมี ตัวละครที่ชื่อว่า ฟูกิโกะกับซาซาโกะ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะ เขาก็เป็นพี่น้องกันเนาะ ตัวฟูกิโกะเนี่ยก็เหมือนเธอเนี่ยเคยตกงานมาก่อน แล้วก็ ตัวพี่สาวซาซาโกะอะค่ะ ก็เหมือนอยากให้เธอมาช่วยทำงานที่ร้านแซนด์วิช เพราะว่าตัวพี่สาวเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งแบบด้านบริหารเท่าไหร่ ตัวฟูกิโกะก็จะมาจัดการเรื่องบัญชีรับลูกค้าแล้วก็ทำกาแฟ ส่วนซาซาโกะนะคะก็จะรับหน้าที่เป็นเหมือนเชฟทำแซนด์วิช และมีตัวละครอีกคนหนึ่งค่ะที่ เป็นคนสำคัญในการทำแซนด์วิชเหมือนกัน นั่นก็คือคุณคาวาบาตะ ซึ่งเป็นคนที่ทำขนมปังส่งให้ร้าน ของฟูกิโกะและซาซาโกะ แต่ว่าคุณคาวาบาตะเนี่ยเขาได้ฉายา ว่าเจ้าชายขนมปัง เพราะเขามีความเป๊ะในการทำขนมปังและจริงจังในการทำขนมปังมากๆ และอีกคนนึงนะคะที่ เรียกได้ว่าเป็นลูกค้าประจำดีกว่า คนคนนั้นก็คือคุณโอโนเดระ ซึ่งเขาเนี่ยถ้าท่านผู้ฟังอ่านตอนแรกๆเนี่ย เขาดูเป็นคนที่แบบ แปลกอะ แปลกมาก ฟูกิโกะนะคะ เวลาเห็นคุณโอโนเดระเนี่ย เขาก็จะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็จะมีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้ฟูกิโกะนะคะ มองเขาเปลี่ยนไป คุณโอโนเดระนะคะ น่าจะมีอายุมากที่สุด ในแก๊งนี้เนาะ แล้วก็ฟูกิโกะน่าจะเด็กที่สุด และมีตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ เจ้าแมวเหมียว ที่ขนอาจจะเป็นสีไหม้ๆนิดนึงเนาะ ชื่อ โคเกะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะชื่อโคเกะ คือน้องเป็นแมวที่ไม่ค่อยแบบสุงสิงกับคนเท่าไหร่ แต่ว่า ในเรื่องน้องก็คือ เป็นส่วนหนึ่งที่ จริงๆน้องอยู่มาก่อนร้านแซนด์วิชจะมีด้วยซ้ำ แต่ก็เป็นแบบตัวเชื่อม ระหว่างเรื่องราวเกี่ยวกับ เจ้าของพื้นที่คนก่อน แล้วก็ร้านแซนด์วิชด้วย ก็อันนี้ก็เป็นตัวละครคร่าวๆนะคะ ที่ ท่านผู้ฟังเนี่ยจะได้เจอในหนังสือค่อนข้างบ่อยเลย คือแทบจะอยู่ในทุกบทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง 5 เรื่องราวของ แซนด์วิชต่างๆที่ มันทำให้รู้สึกว่ามีความอบอุ่นหัวใจแล้วกันเนาะ ก็เรื่องแรกนะคะ ก็เป็นเรื่อง ชื่อว่าฉันเกลียดแซนด์วิชไข่ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของสาวออฟฟิศที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับแซนด์วิชไข่ม้วน ไม่สิ ประสบการณ์ที่ไม่ดีกับไข่ม้วน ซึ่งทำให้เธอเนี่ย เกลียดแซนด์วิชไข่ม้วนไปด้วย ตอนที่เธอซื้อแซนด์วิชไข่ม้วนจากร้านของ ซาซาโกะนะคะ เธอก็ได้นำมันไปทิ้งขยะทั้งๆที่ไม่ได้แบบ ลองชิมสักหนึ่งคำเลย ทำให้คนในร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟูกิโกะ ซาซาโกะ โอโนเดระ ที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ย เริ่มสงสัยว่า ทำไมเขาถึงนำแซนด์วิชที่เป็นไข่ม้วนเนี่ย ลงไปทิ้งในถังขยะทั้งๆที่แบบไม่แม้แต่จะแกะชิมเลย ซึ่งมันก็เลยทำให้พวกเขาอะค่ะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องของสาวออฟฟิศคนนั้นเนาะ เรื่องราวของสาวออฟฟิศคนนี้นะคะก็ ถูกเดาไปต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นไม่ชอบไข่ม้วน หรือว่า แบบอาจจะแพ้ของในแซนด์วิชไข่ม้วน หรืออาจจะมีความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับไข่ม้วน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะคะ ก็อันนี้เราขอไม่เฉลยตอนจบละกัน แต่ ไอ้เรื่องนี้นะคะทำให้เราเห็นถึง การสื่อสาร การใช้คำพูดที่ไม่ตรงกับใจ และความอิจฉา มันเลยทำให้เกิดเรื่องบางเรื่องขึ้น และอาจจะฝังใจ ไป ถึง อนาคตอันไกลก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับข้อคิดที่ได้ในแต่ละบท ตอนท้ายของเรื่องนะคะ ก็ต่อมานะคะ เป็นเรื่องที่2ก็คือเรื่องของรสชาติแฝงของแฮมผัดกะหล่ำปี เรื่องราวนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่ เขามาที่ ร้านของ ซาซาโกะกับฟูกิโกะเนี่ย แล้วเขาก็ทำตัวแปลกๆค่ะ ลับๆล่อๆ เข้ามาในร้านแต่ว่าไม่คุยกับฟูกิโกะนะคะ คุยแต่กับซาซาโกะ แล้วพยายามแบบมองซาซาโกะมากๆ ซึ่ง เธอเนี่ยทำแบบนี้จน รู้สึกว่า ฟูกิโกะเนี่ย เริ่มแบบ ทำไมถึงไม่คุยกับเขา ไปคุยกับแต่กับพี่สาว มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่จริงๆค่ะเด็กคนนี้นะคะ ก็คือมีปมในใจเกี่ยวกับว่า แม่ของเธอนะคะเสียชีวิต จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยต้องอาศัยอยู่กับคุณพ่อและคุณย่า และมีอยู่วันหนึ่งค่ะ เธอก็ได้เห็นคุณพ่อเอาอาหาร ที่ใส่กล่องมาตั้งไว้ที่โต๊ะที่บ้าน ซึ่งเธอเนี่ยก็สงสัยว่า มันคืออาหารจากใคร ใครเป็นคนทำให้คุณพ่อ แต่สุดท้ายนะคะ คุณย่าก็บอกว่า คุณพ่อเนี่ยน่าจะมี ผู้หญิงอีกคน และจะแต่งงานใหม่ ทำให้ เด็กสาวนะคะ ซึ่งเธออยู่มัธยมปลายแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเด็กหรือจะโตแค่ไหนเนี่ย เธอก็ยังรักคุณแม่ของเธออยู่ แล้วเธอก็ไม่อยากให้คุณพ่อแต่งงานใหม่ เธอเลยพยายามตามสืบค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แต่ว่าเธอคิดว่าซาซาโกะจังเนี่ย เป็นคนที่คุณพ่อเนี่ยคุยด้วยอยู่ เธอก็เลยคิดว่า เธอควรจะแบบ ผลักซาซาโกะออกไปได้ยังไง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนจบนะคะก็แอบซึ้งเหมือนกัน แต่เราขอไม่เฉลยเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะในเรื่องนี้เนี่ย ตัวเด็กมัธยมปลายคนนี้เนี่ย ทำให้เราเห็นว่า ความรักในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีวันจางหายไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และสุดท้ายนะคะ เรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นเกี่ยวกับ การไม่เปิดใจรับฟัง ข้อเท็จจริงต่างๆของคนรอบตัวด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องที่2เนาะ ต่อมาเรื่องที่3ค่ะ เป็นเรื่องรอวันได้พบ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับแซนด์วิชไก่อบ ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะเป็น ไก่อบเนี่ยน่าจะเป็น ของโปรดของคุณย่า ของคุณคาวาบาตะ ซึ่ง คุณย่าของคุณคาวาบาตะเนี่ย เขาเหมือน ถูก ตัดออกจากกองมรดกเพราะว่าไปแต่งงานกับ สามีที่เป็นเชฟ น่าจะเป็นคนอิตาลีค่ะ และความฝันของคุณย่า คาวาบาตะเนี่ย เขาก็อยากจะขึ้นเรือ Queen Elizabeth และคุณย่านะคะก็ เหมือนแบบ ล้มป่วยลง แต่คือเราพยายามไม่สปอยเรื่องราวต่างๆมากมาย เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างเชื่อมกันเนาะ อย่างที่บอกค่ะ คุณย่าอยากขึ้นเรืออลิซาเบธ แต่เธอล้มป่วยลงก่อน แต่ด้วยความที่คุณย่านะคะ เขาเป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ในตอนเด็กๆ ในตอนคุณคาวาบาตะเด็กๆอะค่ะ คุณคาวาบาตะก็ได้ไปงานศพของคุณย่าอีกคนหนึ่งที่เป็นพี่สาวของย่าคนปัจจุบัน แล้วคุณคาวาบาตะก็ได้พบกับคุณย่า คนปัจจุบันทำให้ ได้พูดคุยกันเล็กน้อย และคุณย่านะคะก็เห็นความตั้งใจของคุณคาวาบาตะว่าอยากจะ เปิดร้านขนมปัง เธอเลยสนับสนุนค่ะ สนับสนุน แบบส่งคาวาบาตะเรียนหรือว่าสนับสนุนเรื่องเงินเกี่ยวกับการเปิดร้าน และนั่นเป็นเหตุทำให้คุณคาวาบาตะได้เปิดร้านขนมปัง ตามที่อยากทำ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเขาอะลาออกจาก โรงเรียนและไม่เรียนต่อ ซึ่งมันทำให้ครอบครัวหรือว่าญาติๆของคุณคาวาบาตะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่พอใจกับการตัดสินใจของคุณคาวาบาตะ แต่ มีคนเดียวค่ะที่สนับสนุนคุณคาวาบาตะมากๆก็คือคุณย่าคนนี้แหละ คือมันเป็นเหมือนแบบหัวอกเดียวกันอะเนาะที่ อยากออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองและตั้งใจทำให้สำเร็จ คุณคาวาบาตะนะถูกคุณพ่อ เขาแบบประมาณว่าดูถูกด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวร้านก็เจ๊งอะไรแบบนี้ แต่คุณคาวาบาตะก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณคาวาบาตะเนี่ยเป็นคนจริงจังกับการทำขนมปังมากๆด้วย แต่ก็มีเรื่องราวเศร้าๆเยอะแยะเลย ในบทนี้เนาะ แล้วมันก็เกี่ยวกับ น้องแมวเคโกะด้วยที่ จริงๆแล้วเนี่ยน้องนะคะก็ อยู่กับคุณย่าของคุณคาวาบาตะมาก่อนเนาะ แล้วก็ความฝันของคุณย่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ แอบซึ้งพอสมควรเลยตอนอ่านนะคะ ซึ่งก็ อยากให้ท่านผู้ฟังลองไปอ่านกันเองดีกว่าเนาะ ก็ขอไม่เฉลยละกัน ต่อมาค่ะบทที่4 ชื่อบทว่าคนละครึ่ง ซึ่งในบทนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับแซนด์วิชโคโรเกะ ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของคุณโอโนเดระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เขามีอาชีพที่ ไม่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าขอไม่เฉลยละกัน ซึ่งคุณโอโนเดระเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองตอนที่เราอ่านนะคะ เขาจะเหมือนเป็นคนที่มีพลังบวก มองความคิด เอ้ย มองโลกในแง่ดี และค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ก็คือใช้ชีวิตตามที่เขาอยากไป ตามที่เขาอยากทำ ซึ่งก็เป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงพอสมควร แต่พอได้อ่านบทที่4ล่ะค่ะ มันทำให้ เราเห็นอีกมุมหนึ่งของ คุณโอโนเดระ ซึ่งมันเป็นมุมที่ แอบน่าสงสาร นะคะ ซึ่งเรื่องราวนะคะก็เกี่ยวกับแบบ เป็นเรื่องของ มิตรภาพ ที่ แปลกพอสมควร เพราะว่า มีวันหนึ่งนะคะ ก็ มีคนเข้ามาในร้านของ ซาซาโกะจัง แล้วก็ฟูกิโกะจัง แล้วก็บอกว่า ให้ซื้อของเล่นที่เขาทำให้หน่อย ซึ่งของเล่นนะคะ ก็เป็นของเล่นไม้ที่แกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แต่จากที่ฟูกิโกะจังดูเนี่ย เขาเหมือนคนเร่ร่อน แต่ซาซาโกะจังนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีเนาะ เขาก็เลยตัดสินใจซื้อ แต่มันแปลกมากค่ะ ตรงที่ว่า ตาของปลาชนิดหนึ่งนะคะ มันหายไปคือเขาไม่ได้วาดตา และอีกแปลกหนึ่งก็คือ เขาเนี่ย ไม่รับเงินค่ะ แต่ขอเป็นแซนด์วิชแทน ซึ่งทุกคนก็สงสัยเขาว่า เขาต้องการอะไร แล้วเขามาทำอะไร ทำไมต้องเจาะจงที่ร้านแซนด์วิชร้านนี้ด้วย ซึ่งมันทำให้ฟูกิโกะจังนะคะ ก็ได้ไปคุยกับคุณโอโนเดระ แล้วทุกคนก็ ช่วยกันสืบหาความจริงเนาะ ซึ่งตอนจบเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสงสารทีเดียว แต่ก็ เป็นเรื่องราวที่ อบอุ่นหัวใจเนาะ แล้วก็จะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับว่า ทำไม บท ที่4ถึงตั้งชื่อว่าคนละครึ่งนะคะ และบทสุดท้ายนะคะ มีชื่อว่า โบสีเหลืองเข้าคู่ ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแซนด์วิชแกงกะหรี่สีเหลือง แต่ทำไมต้องสีเหลือง สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นสีที่ ฟูกิโกะจังและซาซาโกะจังเนี่ย มีความทรงจำร่วมกันอยู่ และเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องราวของสองพี่น้องสองคู่สองคนนี้แหละ ซึ่งขอสปอยนิดหนึ่งว่าสองคนนี้ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆนะคะ แต่ ตอนเด็กๆอะค่ะ ตัวฟูกิโกะจังนะคะ กับซาซาโกะจังเนี่ย ก็ได้ผูกโบสีเหลืองไว้ด้วยกัน ทำให้ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าโอเคสองคนนี้เป็นพี่น้องกันจริงๆ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะผูกอะค่ะ ทุกคนคิดว่า เป็นไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆ และแบบแอบนินทาเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองคนเนาะ และก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับแกงกะหรี่ที่ จะ เกี่ยวข้องกับ ตัวฟูกิโกะจังโดยตรง และทำให้แบบ เห็นความสัมพันธ์อันซับซ้อนในครอบครัวและความสัมพันธ์ของพี่น้อง ที่ แม้ว่าจะต่างพ่อต่างแม่ แต่ก็ ดูเป็นความอบอุ่นอีกแบบหนึ่งเนาะ ที่อาจจะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะกลับไปคุยกับพี่น้อง อยากจะกลับไปเล่นกับพี่น้องเหมือนกับตอนเด็กๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น 5 เรื่องราวคร่าวๆที่เราแบบ อยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ได้เห็นภาพคร่าวๆเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ แต่ตัวหนังสือเล่มนี้นะคะก็ จริงๆเขาก็แอบแฝงอะไรหลายๆอย่างไว้ในแต่ละบท ซึ่งเรื่องที่หนึ่งเลย เล่มนี้นะคะ เขาพูดถึงการสื่อสารเป็นหลักเลย ทุกๆเรื่องนะคะ เราอ่านเนี่ย มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับครอบครัว การสื่อสารกับเพื่อน หรือการสื่อสารกับพี่กับน้อง ซึ่งบางทีเนี่ย เราคิดว่าการไม่สื่อสารกันตรงๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเข้าใจผิด และเรื่องนั้นนะคะ ก็จะบานปลายอาจจะเข้าใจผิดแล้วโกรธกันไปแบบเป็นหลายสิบปีเลยก็ได้ จนมารู้ความจริงอะค่ะ มันก็สายไปแล้ว หรือแม้กระทั่งการที่ไม่เปิดใจรับฟัง บางทีเนี่ยเรื่องราวอะที่เราได้ยินมากับจากคนอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริงแต่เราเชื่อสนิทใจไปแล้ว การที่เราอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ลองเปิดใจรับฟังจากเจ้าตัวดูก่อน ลองถามเขาตรงๆดูก่อน อย่าตัดสินใจแบบไปเองว่าแบบเขาอาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้ ซึ่งส่วนตัวเราอะค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบชอบคิดไปเองเหมือนกัน แล้วมันทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคู่สนทนาเราอะค่ะ เขาไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วมันทำให้เราเข้าใจเขาผิดด้วย เพราะฉะนั้นก็เปิดใจรับฟังแล้วก็สื่อสารกันให้ดีเนาะ มีอีกเรื่องนึงค่ะที่เรารู้สึกประทับใจมากๆก็คือเรื่องของการที่คนเราเนี่ยสนับสนุนใครคนหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่ได้คนเก่งเนาะ แต่ถ้ามีคนมาสนับสนุนเนี่ย มันอาจจะดันให้เราประสบความสำเร็จก็ได้ ไม่อาจจะแค่หนึ่งคน คนคนนั้นอาจจะสนับสนุนเราสุดๆเลย การที่มีคนมาสนับสนุนเนี่ย ยังไงมันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำอะไรสักอย่างเนาะ เหมือนกับที่เราทำพอดแคสต์อะค่ะ จริงๆเราไม่ได้บอกใครเลยเกี่ยวกับการทำพอดแคสต์ของเรา จนกระทั่งถึงจุดๆหนึ่งเราก็เลยบอกคนรอบตัวเนาะว่า เราตัดสินใจทำพอดแคสต์ จริงๆเราทำมานานแล้วแต่ว่าหยุดไปอะไรแบบนี้ แล้วก็อยากจะตั้งใจกลับมาทำ ซึ่งคนรอบตัวของเรานะคะ ก็สนับสนุนให้เราทำ และก็มีท่านผู้ฟังนะคะ ที่มาคอมเมนต์ มาบอกมาให้กำลังใจ ก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เรามีไฟเรื่อยๆค่ะ มีไฟว่า มีคนรอฟังเราอยู่นะ มีคนที่อยากจะฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก่อนไปซื้ออะไรแบบนี้ มันทำให้เราแบบอยากจะทำพอดแคสต์ต่อเนาะ ซึ่งการสนับสนุนก็เป็นเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกัน และ เราก็ได้เห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ย เวลาคนมีความฝันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันแบบไหนก็ตาม มันไม่ทำร้ายใครแน่นอน อย่างเช่นคุณย่าของคุณคาวาบาตะ เขาอยากจะขึ้นเรือ Queen Elizabeth เขาก็เลยบอกหลานเขาว่าไม่ให้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล แต่ เวลาหลานไปเยี่ยมอะค่ะ เขาก็จะถามว่าตอนเนี้ยเรือเทียบถึงท่าไหนแล้ว อยู่ที่ไหนแล้วอะไรแบบนี้ บางทีเนี่ยคุณคาวาบาตะนะคะ เขาก็คิดว่าคุณย่าของเขาเนี่ยเพี้ยนไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่านไปเรื่อยๆค่ะ มันทำให้เราเห็นว่า ชีวิตก่อนที่คุณย่าจะเสียเนี่ย เขาก็อยากที่จะ ตามความฝันเขาให้ได้สำเร็จ แล้วเราก็แค่สนับสนุนเขาให้ตามความฝันนั่นก็คือ เล่นตามน้ำไปเนาะ ว่าคุณย่าตอนนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ จริงๆคุณย่าค่ะ เขาไม่ได้เพี้ยน แต่คุณย่าเขาแค่ อยากจะขึ้นเรือนั้นจริงๆ แต่เขาไม่มีโอกาสแล้ว เพราะตอนนี้เขาติดเตียงอยู่เนาะ เราก็เลยคิดว่าความฝันนะคะ มันไม่ทำร้ายใครหรอก แต่ อยู่ที่ว่าการกระทำของเราเนี่ย มันไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นหรือเปล่า ความฝันนะคะ ไม่ว่าจะฝันอะไรเนี่ย เราฝันได้หมดแหละ ความฝันของเราจริงๆแล้วอะ การทำพอดแคสต์ขึ้นมาเนี่ย เราก็อยากจะไปเป็นแบบ นักพูด แต่เราพูดไม่เก่ง แต่เราก็พยายามอะไรแบบนี้เนาะ หรือแม้กระทั่งเป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์ ที่แบบ พอดแคสต์ติดอันดับ ท็อป 10 ของประเทศไทยที่ทำให้ชีวิตของคนเนี่ยเปลี่ยน ช่วยแบบเพิ่มพลังบวกให้หลายๆคนอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นความฝันค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันไม่ได้ไปทำร้ายใครถูกไหม แต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะลงมือทำ และสิ่งที่เราลงมือทำนั้นน่ะ มันเดือดร้อนใครหรือเปล่า ซึ่งเราคิดทบทวนดีแล้วว่า มันไม่เดือดร้อนใครเราก็ลงมือทำได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็ ต้อง ขอฝากหนังสือที่มีชื่อว่ารับแซนด์วิชไข่เติมพลังใจหน่อยไหมคะ กับท่านผู้ฟังด้วยเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครทำร้านอาหารหรือว่า ทำเกี่ยวกับแบบ ร้านเล็กๆเนาะ แบบขายก่อนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่า แซนด์วิชในเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลย แล้วก็ เวลาอ่านเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้แบบ ข้อคิดแบบที่เราพูดไปนะคะ แต่ว่า มันจะได้ motivation ในการแบบทำแซนด์วิชด้วย แบบทำข้าว ทำอาหารต่างๆด้วย ซึ่ง ถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยอยากอ่านแบบอะไรอบอุ่นหัวใจและได้ข้อคิดเนี่ย ก็ สามารถอ่านเล่มนี้ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่เราแบบชอบมากๆก็คือ ตัวร้านแซนด์วิชอะค่ะ ดูอบอุ่นมากๆ คือคนอาจจะไม่เยอะเนาะ ตัวละครอาจจะไม่เยอะ ซึ่งค่อนข้างดี เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ย เราอาจจะจำไม่ได้ แต่พอตัวละครน้อยเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยอินไปกับตัวละครมากขึ้น จริงๆแล้วเรื่องราวของทั้ง5คนเนี่ย เราก็ค่อนข้างที่จะแบบประทับใจนะคะ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่โอเคเราตัดสินใจที่จะซื้อแล้วแบบไม่เสียดายเงิน ก็ตอนนี้น่าจะวางขายอยู่ทั่วไปเลย เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเพิ่งออกมาไม่นานเนาะ ถ้าใครชอบอาหาร ใครชอบนิยายแบบอบอุ่นเนี่ย ก็ลองหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของการสั่งหนังสือไว้ที่ description ด้วยเนาะ ก็หวังว่า Book Review ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกคน แล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการอ่านหนังสือเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแนวไหนเนี่ย ก็อ่านได้หมดนะคะ ไม่มีใครมาตัดสินเราในการอ่านหนังสือหรอก เพราะอ่านหนังสือทุกเล่มคุณได้ความรู้หมด ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย และขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต และไว้เจอกันใน episode หน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ